โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผมโอเคต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ นะผมก็อัดต่อเลยนะครับ โอ้ขอโทษสำหรับเสียงไก่เลยนะครับ พอดี อยู่ด้านนอกบ้านนะครับผม ไก่บ้านคนอื่นนะครับไม่ใช่บ้านผมนะมันเดินมาบ้านผมนะครับ อ่าที่ผมขุดตรงนี้นะครับเพราะว่า โอ้ยเจ้าไก่นี่ อ้าย จะมาขันอะไรตอนคนอัดคลิป วะ ที่เราขุดนี้นะครับเพราะว่า เอ๊ะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมา โอเคครับ เอาที่ผมขุดเนี่ยเพราะว่าบล็อกน้ำเนี่ยหนึ่งหนึ่งบล็อกเนี่ยมันขึ้นเออให้ ไอให้ดินชุ่มฉ่ำได้แค่ สี่บล็อกนะครับเราก็ต้องเลยเรา ก็ต้องเอาน้ำมานะครับเพื่อจะให้มัน เนี่ย บล็อกหนึ่งเนี่ยมันได้ถึงสี่บล็อกหนึ่งสองสามสี่นะครับเนี่ยแล้วก็ มันได้แค่นี้นะครับหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า มันก็จะได้ช่วยกันด้วยนะครับ จริงๆเราไม่ต้องก็ได้มั้งนะแต่ผมก็ทำอย่างนี้ครับเพื่อความสวยงาม จริงๆเราไม่ต้องก็ได้ครับผมทำเพื่อความสวยงามแค่นั้นแหละ จริงๆนี้มันก็ช่วยได้นะผมก็หลงละ หลงลืมๆนะครับ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าโอเค จะข้ามอีกแล้วเรา ผมอยากได้ดินแบบนี้นะครับผมขอทุบนะ อันนี้ก็จะพังแล้วสิ โอเค เดี๋ยวขอวางให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปนอนนะ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ วางตรงนี้แล้วก็ เสร็จแล้ว โอเค เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ ใช่ สวยงาม เดี๋ยวผมว่าเราไปนอนกันก่อนดีกว่านะครับ นะ เราไปนอนกันก่อนดีกว่า เดี๋ยว monster จะมากระซวกเรานะครับ มันไม่ดีนะ อ่ะ โอเค อาหารก็จะหมดแล้วนะครับ รู้สึกว่าผมเผาไว้ก็อยู่ใช่ไหมวะ อ๋อใช่ ผมเผาไว้อยู่ โอเค อ่า ผมบอกเลยบ้านเนี่ย ผมย้ายมาอยู่เนี่ย มีแต่ดินเต็มบ้านครับผมเนี่ย นี่ก็ดิน เนี่ย นี่ก็ดิน เต็มตัวผมมีแต่ดินนะครับ โอ้โห เยอะ ดินเยอะมาก ไม่เป็นไรครับ เราสร้างนะ ฟาร์มนะ ก็ต้องมีดินเป็นปกติอยู่แล้ว เอา redstone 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 เออเอา โอเคเอา redstone มา แล้วก็ nether quartz นะครับ เอา nether quartz มาด้วย อ่า ใช่ ถังน้ำ ตอนนี้เราต้องใช้ถังน้ำแล้วครับ ตอนนี้ดินไม่จำเป็นแล้วนะ ขอเก็บดินก่อนแล้วกันนะครับ ผมเบื่อไหมครับ เวลาเก็บของแบบนี้มากมันแบบเก็บช้า นะครับ ไม่รู้ถังน้ำมันจะพอหรือเปล่าด้วย อ่า cobblestone cobblestone มา ใยแมงมุม cobblestone โอเค cobblestone พอแล้ว ใยแมงมุม โอเค เดี๋ยวครับเป็นธนูก่อนนะครับ ธนู โบนะครับ โบ แล้วก็ ครับเป็นอะไรอ่ะ ไอ้เนี่ย ไอ้ dispenser นะครับ ต้องเอาปากทำทำปากจูนะทำปากยิ้มไม่ได้นะครับทำปากยิ้มนี่ อ่าขอโทษครับ ผมพูดไม่ชัดทำปากยิ้มนี่มันจะไม่ได้นะครับใช้งานไม่ได้นะครับผม มันจะกลายเป็นส่งไอเทมออกเฉยๆมันไม่ใช่แบบยิงไอเทมได้นะครับ ครับก็จะคราฟอย่างนี้นะครับคราฟทีละน้อยๆนะ เรื่อยๆครับ ปึ๊บได้มาเจ็ดได้มาอีกเจ็ดได้มาอีกเจ็ดหรอ หินขาดหินครับ โอเค แล้วก็ต่อไปเราต้องคราฟ ไอ้ redstone repeater นะ ใช้หินธรรมดาเหรอ โอ้ตายสิ มีทำไมวะโอเคมี stone อยู่โอเค redstone repeater แล้วก็ใช้ red red อะไรวะ ไอ้ที่ทอดตา redstone torch เออพูดไม่ชัด ปุ๊บปุ๊บครับมาครับมาแล้วก็ repeater ครับมาครับผมโอเค พอด้วยปากเจ็ดอัน น่าจะพออยู่นะ แล้วก็ โอเค อัดอยู่ป่ะเนี่ยโอเคคลิปอัดอยู่นะครับถ้าเราไม่น่าคลิปนี้ ผมบอกเลยว่าจบชีวิตแน่เรา ปึ๊บเอามา สมุกอะไรโอเค พร้อมนะครับ อ่าฝนตกเดี๋ยวขอตัดไปตอนฝนหยุดตกก่อนนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ อ่านี่เราก็ เป็นอันนี้นะ อ่าทุกคนแป๊บหนึ่งนะ ผมรู้สึกว่าเราต้องวาง repeater ใช่ไหม วางอันนั้นมันก็ต้อง ใช้เยอะกว่านี้แน่เลย เราไม่มีเออผมอยากได้อันนั้นอะ ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า ที่ห้าสิบหกก็พอแล้วครับ ปึ๊บถังน้ำไม่อยู่ สิบ ยี่สิบหกถังนะครับ ปึ๊บโอเค อ่าฮะ วิ่งไปโอเค เราจะวางยังไงดีครับท่านผู้ชม เอางี้ก่อนแล้วกันนะ วางอย่างงี้เป็นขอบก่อน หืมใช่เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ปึ๊บ เราวางอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ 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 โอเค ถูกหรือเปล่าวะ ถูกแล้วนะ โอเค ถูกต้องครับผม ไม่มีปัญหาอะไรนะ โอเค นอน เราเพิ่งนอนไปจะค่ำอีกแล้วนะ โอ้ไม่ครับ เร็วมากครับ เร็วมากๆเลย เราก็ต้องรีบทำนะครับ เพื่อจะไม่ให้มันช้า ปึ๊บ ตอนนี้ผม วันนี้ผมอัดคลิปไปสองคลิปแล้วนะ คลิปไปตอนแรกก็ทำอันนี้นะครับ แล้วก็คลิปสองคือคลิปอันนี้นะ ผมยังไม่ออกเกมเลย ผม อันนั้นเสร็จก็อัดต่อเลยครับ อารมณ์มันค้างนะ กำลังสนุกเลย โอเค แล้วก็วางตรงนี้ใช่ไหม ใช่ครับ กันน้ำออกไปข้างนอก โอเค ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 อืม ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเค ปึ๊บ มา สวยงาม แล้วก็ ปึ๊บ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  ปึ๊บ โอเค นี่ เราก็จะได้เข้าโครงมันอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนให้ดู อ่า เราก็จะได้อย่างนี้ ไม่ ไม่ใหญ่มากนะครับ ผมทำแบบไม่ใหญ่มาก ทำใหญ่แล้วทำไม่ไหวครับ มันใหญ่เกิน โอ้ไม่พอจริงๆนะครับนี่ แล้วก็ dispenser มาวางนะครับ วางตรงนี้ วาง ใช้หนึ่งใช้แปดใช่ไหม แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ ไม่พอเนี่ย ไม่พอแน่นอนครับ จริงๆเราพอนะ ใยแมงมุมเราน่าจะมีพออยู่ครับ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอเค น่าจะถูกกันนะ อืม ผมว่า ผมขอไม่ดิไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมพูดอะไรนะเมื่อกี้ผมจะพูดอะไรนะ โอ้หลงหลงลืมลืมนะครับนี่ เราต้องเอา dispenser มาอีกนะครับเพราะว่า dispenser ไม่พอนะครับ ใยแมงมุมเราพอไหมเนี่ย ใยแมงมุม โอเคมีอยู่สี่สิบเก้าอัน อยู่ไหน โอเค ห้ามกดผิดเด็ดขาดนะครับ ได้มาอีกเก้าไม่พอแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวผมขอกลับไปเอาแมงไอ้ยายแมงมุมบ้านเก่าก่อนนะครับเดี๋ยวผมกลับมาเจอกันอีกรอบครับผม โอเคกลับมาแล้วครับผมมีอยู่สองชุดพอดีนะในบ้านอ่ะ โอเคถือว่าเป็นโชคดีของเรามากๆเลยนะครับ ปึ๊บมามามาเอามาห้าสิบหกโอเคห้าสิบหกเป๊ะ แล้วก็ปึ๊บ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 โอเค พูดรัวมากเลยครับ หินหมด เฮ้ยเดี๋ยว กดชิปยังเปิดได้เหรอ เอ้า ให้ตายสิ บั๊กอีกแล้วไหมครับ พอไหมอ่ะน่าจะไม่พอเอามาอีกห้าแล้วกัน เอา ชิบหายแล้ว ชิบหายทุกคน ปึ๊บปึ๊บ ยี่สิบหกแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สี่แปดสี่สามสิบสอง ขาดอีกหกครับขอเอามาอีกหกนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค ได้แค่ห้าเองเหรอ เดี๋ยวผมมานะครับแป๊บหนึ่ง โอเคครับมาโอเคผมไปหาหินเจอละ เราวางอันนี้โอเคพอดีเลยครับไม่ไม่เสียไม่ใช่พอดี เดี๋ยวอยู่นะโอเคไม่เป็นไรครับ แล้วก็เอา เลสโตนมา นี่นะ อันนี้มันจะขยายไฟให้เราต่อได้นะครับ แล้วก็วางนะ ปึ๊บ วางอย่างนี้นะครับ ปึ๊บโอเค โอ้มันเดี๋ยวผม โอเคเดี๋ยวตัดคลิปไปตอนผมวางเสร็จเลยนะโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้วางอันนี้เสร็จแล้วนะเดี๋ยว เรามาลองทดสอบดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับกดดู โอเคทุกอันติดไฟนะครับผมโอเคใช้ได้นะ เดี๋ยว part หน้าเรามันจะเรามาปลูกข้าวกันครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ